เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire กันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม FANJA ครับแล้วก็อยู่กับ FANJA rank Grand นะครับคุณผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมได้ขึ้น Grandmaster นะครับเล่นเกมมาห้าปี เออจริงห้าปีนี่ครั้งแรกเลยในชีวิตนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปลง rank กันคุณผู้ชมไปฉลองกันหน่อยครับฉลองโดยการวิ่งบู๊อย่างเดียวนะครับผมจะลบจะบวกเนี่ยช่างมันนะครับผมเอาเป็นว่าวิ่งยิงอย่างเดียวอะหน้าไหนเราก็ไม่สนนี่ครับผมลุย rank Grand โหมดโซโล่ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ ลงวงฟ้าไปเลยครับมีสองตัวนะ อันนี้ skill ที่เรามามีเคลลี่จัสตินฮายาโตะนะครับผมกดใช้เนี่ยเป็น skill ของโคโน่นะครับ โอ้สามตัวเลย ขอปืนชาร์จหน่อย มีคน request เข้ามาขอให้ผมสอนเหลี่ยมหน่อยให้พี่สอนเหลี่ยมยิงเหลี่ยมโกงหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีแนะนำไปนิดๆนะครับผมเป็นเทคนิคส่วนตัวนะจะพยายามเล่นให้ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเกมนี้จะเล่นเป็นซองยาวกับสกาแล้วกันนะครับผมโอ้ด้านหน้า เรียบร้อยฮะเพิ่งลงเหรอเพิ่งลงเรียบร้อยเลย เอามาเลยครับหนึ่งคิว ชิวๆ baby มายังไงมายังไงสองคิวครับ มันก็ชิวๆอยู่นะคุณผู้ชม ต้นเกมเนี่ยถ้าเรา ยืนพื้นยิงได้สัก สองสาม kill ก็โอเคแล้วนะ จริงๆ skill โคโน่เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างมีคนใช้เยอะนะคุณผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยโกงมากๆแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็โดน nerf ไปเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับสายเล่นลูกซองนะครับผมเอาไว้จุกม้วนตัวในโคโน่ยิงหลบยิงอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราอัพปืนให้มันเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคมันจะมีตัวนะ ขึ้นไปทำอะไรพ่อหนุ่มนอนอาบแดดเหรอชิลเลยนะ ไปครับเดี๋ยวเราย้ายเมืองสักหน่อยแล้วกันนะได้มาสามคิวแล้วนี่ครับผม มันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับผม solo rank Grand นะคุณผู้ชมครับผมคิดว่าเวลาที่ผมลงคลิปไปเนี่ยมันต้องมีคนประเภทที่แบบว่าเฮ้ยก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าแล้วมาสอนได้ไงวะเออเล่นก็ยังเล่นไก่อยู่เลยนี่อันนี้ต้องบอกกันว่าพี่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่เล่นเก่งนะครับผมผมไม่ได้เล่นเก่งนะคุณผู้ชมผมก็แค่หาข้อมูลนะครับผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วก็พยายามทำคลิปเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยเล่นแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เล่นยังไงอะไรยังไงนี่ครับผมเพียงแต่ไปหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมนะผมไม่ได้บอกว่าผมเล่นเก่งนะเออผมแค่เป็นคนทำคลิปคนนึงนะครับผมใครที่อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาผมก็ทำให้นะครับอะไรที่ผมทำได้ผมก็ทำให้นะครับอะไรที่ต้องไปหาข้อมูลผมก็จะพยายามไปหาข้อมูลมาให้นะอันไหนที่ผิดถูกก็ทุกคนคอมเมนต์ได้หมดเลยนะครับผมก็จะนำมาปรับปรุงเนาะ อุ๊ยเดี๋ยวเราเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดีกว่าครับผู้ชมเออมาทั้งทีเอาปืนชาร์จออกไปเดี๋ยวเราเอาสกาชาร์จก็ได้นะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กับสกาแจ่มแมวเลยเนี่ยเดี๋ยววางกับระเบิดก่อนนี้ครับผม นี่ของชอบเลยนะได้ kill จากกับระเบิดนี่บ่อยมากๆเลยนะสำหรับใครที่สงสัยว่า skill ลิงกับ skill โคโน่อันไหนมันดีกว่ากันสำหรับการจุกส่วนตัวผมก็คิดว่าถ้าเป็นระยะประชิดนะครับผมผมก็ยังคิดว่าเป็น skill ลิงนะอันนี้มันก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับผมถ้าเป็น skill ลิงเนี่ยจุกระยะประชิดเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ล็อกเป้าให้ไงเวลาศัตรูจริงเราเนี่ยมันไม่ล็อกเป้าแต่ถ้าเป็นปืนลูดเนี่ยก็เสี่ยงหน่อยนะถ้าเอา skill ลิงไปสู้กับปืนลูดก็อาจจะลูดแบบให้เราเราสักเม็ดนึงเพื่อที่เราจะได้กลายร่างกลับมาเป็นปกตินะเออมันก็เสี่ยงหน่อยนะแต่ถ้าเป็นโคโน่เนี่ยระยะไกลก็ได้อยู่ระยะประชิดก็ก็ได้นะระยะประชิดเออโคโน่ระยะประชิดก็ได้อยู่นะมันก็ดีแตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมแต่ skill ลิงมันดีตรงที่ว่าถ้าเรายิงศัตรูล้มได้เนี่ย skill มันก็รีให้แล้วก็กดใช้ได้อีกเออมันก็มันก็ดีแตกต่างกันนะอยู่ที่เพื่อนๆถนัดนั่นแหละนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามากับโคโน่นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิข้างหน้า ได้ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วมั้งดูทรงอ่ะ กำลังนัวกันอยู่เลยครับขอยอดขอยอดสักหน่อย มา ถ้าศัตรูยิงกันอยู่เนี่ยเราหาระยะห่างๆไว้นะคุณผู้ชม อุ้ยขออีกเม็ดนึงไม่ได้ได้ไงหัวนะ อืมเข้าบ้านไปแล้วครับเขาน่าจะเจ็บนะ เดี๋ยวตัวในบ้านหยอดสิครับจังหวะนี้ จุ๊บ อ้าวแล้วโดน แล้วโดนแล้วโดนแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชม มันดูชิวๆไหมอ่ะเออมันดู <laughs> นี่มัน solo rank Grand เหรอเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะประลงประลงประลงบุงจีโป้ถึงถึงโบจึงจึงจึงโป้ถึงจึงนี่ผมเลยอย่างชอบท่านี้เลยเนี่ย ท่าอย่างปั่นเนี่ยคุณผู้ชมแต่เสียดายนะเออหน้าล็อบบี้เนี่ยมันมีเสียงเอ้ย ใครขับรถมานี่ โบกหน่อยแล้วกันนะครับขออนุญาตโบก โบกหัวสักทีนึง <laughs> ว่าทำไมมันชิวยังเลยอ่ะเออ solo rank Grand มันชิวบลงบลงบลงปุงจิโปจึงจึงโบซึจึงจึงโอ้ยได้มาหนึ่งไลค์ขอบคุณครับนี่มีคนดูชอบไงคนดูชอบใจอุ้ย เหมือนได้ยินเสียงเท้าเลยว่ะคุณผู้ชมผมหลอน นี่เสียงเหมือนคนวิ่งอยู่ใกล้ๆอันนี้ไงเนี่ย อันแน่มือไวซะด้วยมือไวซะด้วย มือไวเหรอมือไวเหรอพ่อหนุ่มอุ้ยเหลี่ยมเมื่อกี้นี่ถือว่าเราได้เปรียบนะครับเพราะว่าเราเอาต้นไม้บังแล้วก็เป้าเราเนี่ยอยู่ฝั่งขวาพอดีนะเอายิงเหลี่ยมขวานะได้เปรียบนะครับผมและนี่คือจ้าจองเจ้าของแกก็ยังดมกาวเว้ยมีคนดูอยู่สองคนขอโทษครับ เอาละครับตอนนี้เราได้มาหกคิวเดี๋ยวเราไปล่ากันต่อเลยนี่ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยจะไปเจอบูจูมึงมายังไงมาเงียบๆมาเก็บของเงียบๆมาเก็บของเงียบๆอุ้ย ตั้งไอวอลเหมือนจะตึง ตั้งไอวอล เหมือนจะตึงเหมือนจะตึงจริงๆด้วยแต่ไม่ตึง <laughs> แต่ตั้งไอวอลอย่างเดียวไม่ได้นะต้องยิงด้วยและนี่คือจ้าจองซาวของแจกูนั่งมองดาวมันจะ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 เพิ่มถูกป่าวะ โอ้ ขออนุญาตดัดเลยแล้วกันนะครับ มาโอ้ยคนนี้เขาโอ้ยเป็นงานว่ะมีตั้งไอ้วอโอ้ยขวามาอีกมาดิอยากโดนโถมไหมครับคุณผู้ชมอยากโดนโถม <laughs> ทำเป็นเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปตัวขวาก่อนดีกว่าโอ้ยจะไปเฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะ มาสิไปตัวซ้ายนี่น่ากลัวกว่าตัวขวานะคุณผู้ชม ตัวซ้ายมันเป็นงานอะเดี๋ยวรอก่อน เช็คเช็ค จริงๆถ้าเราเห็นศัตรูเนี่ยเราจะได้เปรียบนะนี่ไงมาละ เอามาดิ เขาก็หนีว่ะคุณผู้ชมเขาไม่กล้าเข้ามาเหรอ ออกมาดิ โอ้โหไม่กล้าออกมาคุณผู้ชม ไม่ออกไม่ออกผมไปแล้วนะไปดีกว่าเข้าวงดีกว่าครับ <laughs> ไม่กล้าเข้ามาผมก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโดนดักนะครับมาเรามาอุ้ย โอ้โหแล้วโดนหัวเม็ดนึงไม่ปล่อยจังหวะนี้ต้องรีบเข้าดีครับเพราะว่าเราทำ damage ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ อาจจะไปจื้อล็อกหลบล็อกหลบ ล็อกหลบเฮ้ย แต่งตัวไก่แต่เป็นงานนะคนเนี้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ อย่าบอกนะเฮ้ยเยอะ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 กำลังชมกำลังชมกำลังชมว่าเป็นงานโอ้โห <laughs> วิ่งอย่างกับเป็นเพื่อนกันเลย ปะลงปะลงปะลงมงจีนโป๊ะถึงถึงโป๊ะจื้อจื้อจื้อโป๊ะอะไรวะเนี่ย เหนื่อยนะคุณผู้ชมบางทีผมก็เหนื่อยกับตัวผมเองเหมือนกันอุ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลังเข้า บางทีผมก็เหนื่อยกับตัวผมเองเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ยข้างล่าง เหลือสามคนครับ โอ้เลือกคนนี้ห้าวด้วย วิ่งใส่วิ่งใส่เดี๋ยวรอแป๊บนึงอัญญาก่อน อะไรอ่ะ ห้าวเหรอห้าวเหรอโดดยัดเลย โบ๊ะแตกครับคุณผู้ชมมีหัว มีคนดูอยู่สี่คนครับคุณผู้ชมขอสักหน่อยแล้วกันนะ หน่อยแล้วกัน <laughs> เสียดายอ่ะคุณผู้ชมท่าเนี้ยหน้าล็อบบี้มันมีเสียงอ่ะแต่ว่าพอเข้ามากดในเกมอ่ะมันไม่มีเสียงให้อ่ะโหเสียดายมากเลยเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่ง อย่าบอกนะว่าที่หนึ่งใช่ป่าวไม่ใช่ โอ้ขอบคุณครับมีคนกดยิ้มให้ด้วยใช่ป่าวะถ้ามันมีชูนิ้วกลางมันคงกดให้เราไปแล้วนี่ ตอนนี้โหดูเหรียญผมดิหมื่นสองครับคุณผู้ชมจริงๆมุมสูงตรงนี้มุมดีมากเลยนะ วงมาเลยครับเดี๋ยวเราต้องมูฟเข้ามาลงเสาไฟสักหน่อยนะ มาจะปื้อจะโปโคจะบะเฮชิวๆครับน้องนอน นอนนอนด้วยว่ะเอ้ยเป็นไง ไอ้ที่หนึ่งแบบงงๆมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าคนดูคลิปนี้จบ ไม่ได้อะไรสักอย่าง <laughs> เอาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบวกเท่าไหร่เนี่ยผม ชีริฟ บวกยี่สิบเจ็ดครับผู้ชมสิบกว่าคิวนะสิบเอ็ดคิวบวกยี่สิบเจ็ดเล่นทีมสี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับแต้มบวกไม่เกินสามสิบห้านะได้ที่หนึ่งไม่เกินสามสิบห้าแรงแกรนนะครับ อ่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมไม่ได้อะไรจากคลิปนี้แน่นอน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเป็นแยกออกมานะครับผมสำหรับการสอนนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again to next time ครับอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยบ๊ายบายครับคุณผู้ชมอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะครับผมจุ๊บๆ